พงเดชก็ได้ ดีใจนำครับ พงเสียพงเดชได้50,000แม่นบ่
ไปหามึง
ครับดีใจนำนี่แหละครับลูกหลานของปู่ก็อยากคิดฮอดเบิดทุกคนดิ ครับบ่ว่าจะเป็น FC หรือว่าไหนครับคิดนำเบิดทุกคนย่านแต่บ่ได้นะครับเนาะบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็คิด ฮอดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้ออยากให้ได้โชคนำกันยามปู่ประทานโชคให้ ครับอยากให้ได้โชคได้มานำกัน ครับ ครับคือปู่ให้โชคมาตัวใดก็บ่มีกักไปเนาะครับนำเสนอ บอก FC เบิดครับ <coughs> คือกันเนาะครับแต่ว่าได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญไผบุญมันแม่นบ่เสียทองงอก
แม่นแข่งกันบ่มีได้ปูว่า
ครับสวัสดีครับเสียทองงอกสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ เสียทองงอกครับเกียรติขอบคุณหัวตะมาฮอดเลยครับนี่
ครับมาได้มาฮอดครับ
โอ้กลับมาแต่บ้านบุญนั้นบ่
มาได้บ้านครับบ้านดุง
ครับแต่บ้านดุงเนาะครับเนาะครับบ้านนี้ยังเกาะ
บ้านโนนสว่าง
บ้านนุ่นสว่างนะครับ
สว่าง
สว่างบ้านนุ่นสว่าง
หวางหวาง โนนสว่างเตาไห
บ้านนุ่นสว่างเต่าไหปิงได้ก็เมียบ้านเมื่อคืนเนี่ย บ่ได้นอน
ไม่ได้นอน
ครับอยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้
โอ้ครับเพิ่นสิมาถามเอาโชคได้ไปต่องวดต่องวดอยู่แม่นบ่ผู้เฒ่าครับ
ไป
คนซาเบิดบ้านดีๆเห็นบ่ ครับเสียทั่วงอก ครับปู่ประทานโชคให้ได้หลายปานใดก็งวดนี่
ได้พ่อได้เห็นบุญน้ำปู
พอได้เฮ็ดบุญ
<laughs>
<laughs> ปวดโพเว้ย
เสียงหัว
ลงทุนบ่หลายทำได้เสียทั่วงอก
ครับ
ครับลงทุนหน่อยนะครับแต่ว่าได้หลายก็ถือว่านี่ครับเป็น กำลังใจจากปู่ให้ลูกให้หลาน คาไปนั้นมานี่เนาะเสียทองงอกแล่นล็อกซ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 อกก็เป็นตาให้ได้อยู่
ครับ
เนี่ยครับเงินเทวดาเงินบุญเนาะครับ
ครับ
เฮาสร้างบุญเฮาก็ต้องได้ บุญผลขึ้นมาก็คือปู่บอกปู่ นั่นเฮาล่ะครับได้บ่ได้เฮาก็อย่าไปจมเด้อครับเด้อครับเพราะว่า ครับ
อธิษฐานเอาครับอย่าจม
อธิษฐานเอาอย่าจมนะครับอย่าจมอธิษฐานเอา
จมบ่ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับแอดแตงโมแอดไอแอดยิ้มครับสวัสดีครับสวัสดี ครับได้ย้อนตัวใดก็เสียทั่วงอก
79
ได้ย้อน 79 23นี่เสียทั่วงอกบ่ได้
ครับ 23ก็ บ่ได้ครับ
บ่ได้นะครับเนาะครับ23นี่แม่คู่ก็บ่ได้เด้ครับแต่ว่าแอดยิ้มแอดแตงโมครับได้
ครับ
ครับเพราะว่าก็กันไว้ไหม
ครับ
ครับเพราะว่าว่าจากผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
กันลอตเตอรี่ไว้
ครับไปหยิบไปนั้นลอตเตอรี่ไว้มันก็ครับก็ได้ใส่ได้ซอยครับแตกบนแตกล่างอยู่
ครับ
ครับงวดนี้ก็ได้
3ตัวบน3ตัวล่าง
แม่นครับ
ได้กันคนละ20-30 ใบ
มื้อนี้ชุมนุม หลายจังหวัดตัวนี้
ครับหลายจังหวัด
มีจังหวัดใดแน่
101
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดจังหนัง
101สองหนัง
มีแต่พระเอกเลย
มีแต่พระเอกหมอลำ
แต่ว่าพระเอกผู้หนึงนั่นเฮ็ดตั้งเมื่อวานนี้
เฮ็ดแต่วันนี้
ไอ้ทั่วงอกสิขอห้อยแขนห้อยขานำก็บ่ได้
บ่ ได้
<laughs> เข้ามาคนเดียวตอนว่า
เอามาคนเดียว
ตัวงอกไปนอนก็บ่หลับ <laughs> ครับผมเนี่ยตัวงอกงวดนี้มีในตัวมักไป
เพราะคันมากักตัวดิ
ข้าได้มักจักตัว
แม่นผ่าน้ำปูอย่างเดียว
ครับบ่ได้มั่งเลยครับเด้อครับข้าได้มีตัวมักแต่ว่า
บ่ได้มั่งครับ
แอดยิมก็สิแจ้งว่าแม่ครูเฮาครับเพิ่นไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลต่องวดไว้ตัวใดครับคัน
ครับ
FC ครับคันพอมีทุนมีฮ้อนก็ไปหยิบไว้เพราะว่าคันมือไปหาแม่ฮันนี่ถ้าไปจกลูกปิงปองถ้ามันตรงกันมันสิหาซื้อบ่ได้เนาะ
ครับครับ
ครับเฮาก็ต้องกันไว้ก่อน
ลอตเตอรี่มันสิเบิดแผง
ครับว่าจะเป็นยิ้มหรือว่าเสียทองงอกหรือว่าทุกผู้ทุกคนเฮาก็ต้องกันไว้เฮาก็
แต่อยู่หอนี่ก็เบิดแหละ
ครับ
คันมันตรง
ครับผม ครับคันมันตรงกันมันก็
ลอตเตอรี่ยากกันคุณพันคุณพันคุณพัน
ครับญาติกันเนาะครับเนาะครับด้วยความอยากได้
แม่นครับ
ก็คือพอสมคิดเห็นบ่
ครับ
แล้วว่าเกิดได้ไงมาแล้วได้สองงวดสามงวดซ้อนได้พอสมคิดก็ได้ครับผู้ให้มาครับงวดนี้ก็ล้านแตกเมื่อวานได้ครับนับไปลอตเตอรี่ซอยเพิ่นอยู่
ครับแม่น ร้านแตก ครับ
ครับได้จับเพิ่นไปขึ้นเงินมาน่ะนะครับได้ หักลบกบหนี้ก็เหลืออยู่โอ้7-8แสนอยู่พอแล้วก็ได้ใครเด้เนาะ
ครับ
ครับผม ก็ถือว่าพอแล้วว่าร้องเพลงเบิดปีเบิดชาติก็บ่ได้ว่าซั่นว่าซั่วสิได้ เนาะครับอันนี้เงินบุญเนาะครับได้เฮ็ดฮอดบุญได้สร้างบุญนำครับนักร้องครับล้านแตกเมื่อวานนี้ก็ได้
ให้ซ้ำกันเด้อให้ซ้ำกันเด้อ
ครับผม ครับห้องสนั่นหวั่นไหวดีใจ
เกี่ยวครับ
นำเพื่อนถึงนำเจ้าของนำ FC นำครับที่ได้โชคได้มาใส่ต้นของเสียรุ่นต้นใด
ต้นนี้ครับ
โอ้ต้นงามๆนั่น
ครับกำลังแต่ง
ปาด บ่แต่งก็งามแหล้วมันใหม่ของหมู่ <laughs> ครับ
อันนี้กำลังแต่งมาให้หมู่
แต่งมาให้หมู่ครับ
อันนี้แต่งไว้ให้ก๋วยเตี๋ยว
ครับโอ้สิบ่เสียเป็นลังพุ่นติ
เดี๋ยวเป็นลัง
แต่งไว้ให้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้มาอันนี้ขอนแก่นขอนแก่น
ครับคันได้ยินแล้วก็อย่ามามือเปล่าเด้อท่านเสียทองว่า
อันนี้แต่งต้นไว้ให้ก๋วยเตี๋ยว
เสียไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็แสนแตกคือกัน
แสนแตกครับ
ครับบ่เคยแสนแตกเพิ่นก็แสนแตกกำลังเดินทางมา
จ้า
กำลังเดินทางมาหาปู
ครับ เพิ่นมาไกถวายต้นมะขามปูเนาะครับเนาะครับดีใจนำ ครับ
มะขามสุก
มะขามสุกก็ท่านปา
ขามสุก
ด
หน่วยสีสีเท่าๆดอกคันบักขามสุกอะ
ครับคันมะขามเขียวเด้
สุกเทียน
มะขามดิบ
กิน
ถวายบักขามดิบปูว่าโอ้ยบักหัวหยองก็ให้แต่บักขามดิบพอเพราะว่า
ที่ เมื่อวานนี้ได้ไปบ้านเสียจวนน้ำโมบ่
ได้ไปครับ
ครับเห็นเลขตัวเลขขันน้ำมนต์บ่
บ่
บ่ได้เบิ่งแม่นบ่
บ่ได้เบิ่งบ่มีเวลาเบิ่งอยู่
ครับแต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นว่า 16บ่
ที่
ครับ
ครับตัวเลขขันน้ำมนต์ของบ้านเสียจวนเนาะครับเนาะ
บ่
ครับ
ครับ แม่ครู่เห็นเป็นว่า16แต่ว่าเสียจวนเห็นเป็น60 ครับผม
อ๋อ ก็พิจารณาเอา
ครับตัวเลขขันน้ำมนต์บ้านเสียจวนนะครับเด้อบ้านเลขที่ ครับ
จัดไป
แอดยิ้มก็เฮ็ดคลิปไปเบิ่งกันละแล้วก็แต่ว่าตัวเลขขันน้ำมนต์เนาะครับเนาะ ให้เจ้าของบ้านเพิ่นเป็นคนเว้าก็คือ60ว่าซั่นว่า
ครับ
เสี่ยจวนว่าเห็นเป็นเลข60เนาะครับเอากับพี่นาเอาจดไปนะครับเด้อ60แต่ว่าบ้านเลขที่90
พ่อเขามาไป
เขามาแล้วครับ ครับอันนั้นมาล่ำจอย101ครับก็เดินทางมาบุญแล้วที่ พุละแม่นบ่สาวเดียวเลยบ่ที่จอย
บุญแล้ว
สาวเดียวกลับบ้านเดียวโอ้ยเดี๋ยวคนใจงวดนี่ ครับเพราะว่า
ด้วยบารมีปู่
ปู่ให้กำลังใจแล้วเด้
ครับ
ครับคันปู่ให้กำลังใจมันก็อยู่บ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ต้องกินต้องหยังหลายสิ่งหลายอย่างครับอันนี้ปู่ให้ทุนให้ฮ้อนแล้วก็เพราะว่ามีแต่งาน
ครับ
ครับก็ มื้อใดแม่ครูสิพาเฮ็ดไปวัดโพธิ์ชุมแม่นบ่
ครับวัดโพธิ์ชุม
ว่า ครับวัดโพธิ์ชุมแล้วก็วัด
วัด
สาสนุบล
สาสมุนวราราม
แล้วก็มื้อสุดท้ายก็คือวัดภูเททองคือเก่า
ครับวัดปุเททอง
ครับ ของภูเททองก็เข้าได้ล่ะไอ้ยอดพระปาเมื่อกี้นี่
ครับ
เพราะว่าตัวเลขวัดภูเททองก็เข้าดีเพราะว่ามัน1 2 3 3 7แม่นบ่ครับเข้าทุกงวดครับแต่ว่าเฮ็ดพระป่าไปของภูเททองแต่ว่ามันอยาก
ครับ
ตัวเลขมันสลับกันลางเทื่อก็จับคู่หน้าจังซี่ลางเทื่อก็จับคู่กลางเด้
ครับ ครับ
ครับเขาทุกงวดครับของยอดพระป่าวัดภูเททองก็ได้นะครับเพราะว่ายอดพระป่ามันได้1 0 2 3 3 7นะครับเนาะก็ถือว่าเข้าถ้าการเลขคำนวณของแม่ครูนะครับของคำนวณของแม่ครูนี่ก็มาบนมาล่างครับ7กับ2นะครับ
ครับ 72บนล่าง
ครับของเสียจวนนี่ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับเพราะว่าเสียจวนนะครับงวดที่ผ่านมา วิ่ง 8 เม็ดเดียวนะครับจามตัวเพิ่นเจ็ดจับให้ก็คือ
วิ่ง8 7 ครับ
878 นะครับของเสียจวนนะครับเนาะครับของเสียจวนลุยงวดเมื่อกี้นี่
พ่อเห็นเขาไว้
ครับ
จักหน่อยกินไป
ครับงวดนี้ครับเป็นของแม่ครู่เขาบนเขาล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ ครับเมื่อนั้นปู่ก็ขึ้นมาที่แรกปู่ก็ถือว่าปู่ก็ให้โชคก่อนได้ปู่บอกว่าพญานาคก็มา ปู่นาโคก็มาแอดยิมกับตี7เก่าเลยเพราะว่าพญานาคก็เป็น7อยู่แล้วนะครับปู่นาโคก็เป็นผู้เฒ่าเนาะครับผู้เฒ่าก็เป็น9ก็
ถ้าฝันเห็นงูใหญ่ตีเป็นอิหยังแม่ยิ้ม
งูใหญ่
งูเห่างูใหญ่
โอ้ถือว่า7ไปบ่7บ่เก่าท่านบ่ครับคือกันนะก็
ฝันต่องวดดิ
ฝันต้องงวดเลยบ่โอ้ขอบคุณฝันเห็นงูใหญ่
จ้า งูใหญ่
สิได้โชคตัวนี้ ครับดีบ่ดีสิได้
งูใหญ่ใหญ่มากใหญ่
ดีบ่ดีได้รุ่นเสียรุ่นสิได้หลายกว่าอีกพุ่นนี่ ครับ
ล้านแตก
ผู้เสียรุ่นนี้เครื่องล้านแตกงวดสิมาเก้กว่าพุ่นอาจสิล้านแตกเนาะครับเนาะ
มันสิมาตอดแต่ว่ามันตอดบ่ได้
ครับ
แต่ว่างูใหญ่ตัวบักใหญ่
ฝันเห็นงูใหญ่แต่ว่าบ่ได้ตอดแม่นบ่ ครับใครอยู่ดอกบ่แม่นงูเกี่ยวงูรัดจังซั่นเนาะครับเนาะ
เห็นซื่อยกตัวใหญ่
บุญเฮา ก็งูก็ถือเป็นมาเป็นสายนาคสายหยังนั่นล่ะครับเป็นสายหยังเพิ่นปรากฏตัวให้เห็น นั่นล่ะครับก็ถือสิเป็นปู่เป็นย่าเฮานั่นล่ะ ที่เพิ่นรักสมรักษาอยู่สิได้โชคใหญ่ตัวหั่น
เปลี่ยนเป็นงามเลย
ครับ
โอ้ยจอย
สวยมากเลย
สวยครับ
โอ้
แล้ว
สวย
ยจอยมีมันขาดบ่
แล้ว
บ่มันใจครบแล้ว
ครับ
ครบ
เสียรุ่นเพิ่นแต่ง ซ่อมต้นบักขามนะครับเตรียม
ต้นบักขาม FC
เพราะว่ามันโดนแล้วมันบ่ได้นะเนาะครับเนาะ ครับสาธุสาธุ คุณ นางน้อยกำลังเฮ็ดต้นมะขามอันนั้นต้นของบ่ได้นางน้อย
ต้นของ
คุณเยาวรักษ์กอบแก้วนะครับ นางน้อยกำลังเฮ็ดต้นมะขามให้นะครับเด้อครับนี่ FC ผ่านมาทางนางน้อยนะครับคุณเยาวรักษ์กอบแก้วครับผม ลาบก็มีตัวไอ้ แซ่บอยู่
ต้มอุ่นร้อนๆ
ครับ
ที่หม้อ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนสำหรับตัวเลขที่แม่ครูเพิ่นไปหยิบไปหา ต่องวดไว้นะครับเนาะครับก็มี7071ครับแล้วก็16นี่แหละครับแล้วก็19 FC กลับไปหยิบไปนะครับเด้อ7071 16 19ครับผม ที่แม่ครูไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แต่ว่าตัวเลขขันน้ำมนต์บ้านเสียจวนเมื่อวานนี้ก็คือ60นะครับ
โอ้คืองามแต่ซ่อมแล้วแล้วต้นนี้ ที่แรกว่าสิเอาต้นนี้แหละ
ครับ ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะแอด แตงโมแอดยิ้มแม่ครูให้ ออกเลขแม่ครูบอกเด้อค่ะครับผมขอให้ออกเนาะครับเฮาอธิษฐานซอยกันครับแรงศรัทธา
ตัวนี้ งามเดี๋ยวสอบ
ครับเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานซอยกันใครแม่ครูเฮาครับสวัสดีครับแอดยิ้มจากชัยภูมิสวัสดีครับ
ตัวนี้งามเลยแม่สั่งดอกไม้
FC ชัยภูมิได้โชคได้หมานมาเนาะ ครับทางชัยภูมิทางเมืองเลยนะครับโซนนี้ ครับทางขอนแก่นเนาะครับเนาะครับก็หลายผู้หลายคนครับหลายจังหวัดครับที่ทางกรุงเทพมหานครก็หลายเนาะครับเนาะทางสมุทรปราการคุณนะครับทาง คุณก็มีโอ้หลายเนาะครับทุกจังหวัดทั่วโลกเนาะครับเพราะว่าจะอยู่ไปต่างประเทศ เพราะว่าอยู่ใน
ตัวนี้งามอยู่
ประเทศเนาะครับเนาะครับได้เบิ่งคลิปของแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมแล้ว
ครบ
ครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆเนาะครับเดี๋ยวเสียทองอกเพิ่นถวายต้นผ้าป่าปู่แล้วนะครับ
ตัวนี้งามอยู่
ปู่ให้เพิ่นต้องงวดแล้วก็ไอทิดจอย บ่ว่าจะเป็นของ FC นักน้อยนะครับถวายต้นผ้าป่ามื้อนี้
นั่นหน่อยเดี๋ยวตัวนี้งาม นี่ตัวนี้งามนี่
ปู่บอกว่า670ต่องวดครับผม670เนาะครับเนาะสาธุสาธุครับ แม่ครูเพิ่นไปหยิบไว้ลอตเตอรี่ไว้ก็คือ70 17 19 16เลยครับเด้อต่องวด FC ได้ยินแล้วครับกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่นมาขายก็หยิบไว้เนาะครับเพื่อ มือไปล่ำแก่บนมือไปล่ำถวายเนาะครับถ้ามันตรงกันมันสิหาซื้อบ่ได้ครับแม่ครูบอก52แม่ยิ้มอ๋อคุณลุงสิริแม่ครูบอก52บ่ครับแต่ว่าเมื่อไปบ้านเสียจวนแม่ครูวางสิล่ะ ครับเราหลงมาเว้าใน92ว่าซั่นว่าอ่ะมาใส่อีกเนาะยิ้มก็ว่าอยู่ เนาะครับเนาะในกะอันนี้ไอ้ลังเทียปู่เพิ่นก็ลั่นปากออกมา ครับผม ครับยิ้มดีใจด้วยนะคะ มันหมานค่ะยิ้มครับ FC กับมันหมานนะครับเด้อคุณแม่สมพานทีวีครับผม ครับขอบคุณครับ FC ให้มันหมานนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน ครับมื้อนี้ลูกหลานนี่งวดนี้บ่เมื่อเด้หมอลำจอยกะสาวเดียวเลยครับเพราะว่ามีแต่บุญนะครับเนาะครับมีแต่บุญมีแต่ผ้าป่าแม่นบ่ที่จ้อย สาวเดียวกลับบ้านเที่ยเดียวครับผมซอยบุญ ครับเดี๋ยวก็ได้ไปนั้นมานี่เนาะครับเนาะ
ไม่
ครับถั่วงอกกะ 4-5 มื้อกลับบ้านเทื่อนึงว่าไปอยู่บ้านบ่ได้เพราะว่าชาวบ้านกวนหลายนะครับ หมู่บ้านแตกพุ่นเด้ เพราะว่ามื้อแอดยิ้มไปมื้อลำวงเนาะกับแตงโมแม่นบ่
ครับ
ครับก็ไปบอกเทิงเวทีของไทบ้านของ ถั่วงอกกันครับ971770เนาะครับก็มาเต็มๆแล้วก็มื้อวันเกิดของแม่ครูเนาะครับแม่ครูก็หยิบลอตเตอรี่ขึ้นโซ่ก็คือ97กับ17บ่มื้อนั้นแม่นบ่
แม่น
ที่พ่อสมจิตพ่อทองเพิ่นเอาขึ้นโซ่ไว้นะครับผมแล้วก็อยู่บ้านคุณพ่อบุญมาก ไปงานคอนเสิร์ตเนาะ บุญ เฮ็ดบุญบ้านคุณพ่อบุญมากเนาะครับเนาะก็ แม่ครูเพิ่นก็ประกาศบอกอยู่เทิงเวทีก็97 1770 3ตัวเนาะครับแอดยิมก็ได้ หลังจากนั้นแอดยิมก็ มาบุญบ้านของเสี่ยถั่วงอกต่อแต่ว่าไปแต่แอดยิมครับก็ไป ให้โชค FC อยู่ยิ้มก็บอกว่ายิ้มสิพารวยว่าซั่นเพิ่นก็ไปเพิ่นก็สิบ่เชื่อดอกนะครับยิ้มไปบอก97 17แล้วก็70 3ตัวนี่แหละครับเป็นตัวเลขของปู่เนาะ ครับผมงวดสิมาครับก็ไปหยิบไปหาไปนำเด้อ17 70 19 16นี่แหละครับเอาไปหยิบไปก้อนโลดครับแล้วก็ตัวเลขขันน้ำมนต์บ้านเสี่ยจวนเมื่อวานนี่ก็คือ1แม่ครู่เห็นเป็น16แต่ว่าเสี่ยจวนเห็นเป็น60นะครับเฮาก็พิจารณาเอาครับ แอดก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเบิ่งเป็นแค่แนวทางครับ ครับเสี่ยถั่วงอกโอ้เพิ่นขยันเด้ มื้อนี้เพิ่นเอาข้าวโพดมาถวายปู่บ่เอาไปมุ่นมาแต่แม่มันสิแห้งเด้
ครับ ขอไปมุ่นปูไหม
ล่าล่า
ไปล่า
นะ
ครับ
ม่น
มุ่นบ่ได้
ม่นแล้วเด้มาล่า
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับผม ครับFC ที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาขอให้โชคๆมานะครับเด้อ ครับบ่ต้องตกใจยามได้ครับงวดหน้าก็มีครับงวดหน้าเฮาใหม่ครับแม่คู่กับพาสร้างบุญอยู่สิตลอดได้ตลอดครับได้ตลอดปี
ข้าวโพดอร่อย
ครับอร่อยบ่ครับร้อยของพ่อเฒ่ามาอีกแล้ว
น้อยของเขาไม่กะ
นี่แหละพ่อเฒ่าคิดฮอดย้อนร้อยข้าวโพดเจ๊งนี่แหละ
ครับ นะ น้ำมนต์ปู
น้ำมูลปู
กินน้ำปูกันไป
ครับตัวงอกคนเอาข้าวโพดนะครับเอามาถวายปู่เสียบเลยครับ แต่ว่านั้นมาบ่คู่กันนั่นบ่ตัวงอก อันนี้พ่อตามันต้มเองบ่นี่
ครับ ต้มเองปลูกเอง
ครับต้มเองเอายาเอง
เอายาเอง
ลูกเขยกับลูกสาวเป็นกำลังใจให้
อยู่ห่างๆ
ซ้ำนั้นก็ซ้ำนั้นพ่อแม่มันก็ดีใจแล้วล่ะ ครับ ขอเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆยามมันแก่จะไปกินซอย
ครับอยู่ใกล้บ่ได้ อยู่ไกลเนี่ยไม่เป็นหมาก
แม่ยายเพิ่นยังว่าเย้มปานใดสิมาซั่นว่าป่ามันใหญ่เดียวซั่นว่า มันเซาหนาวก่อนนะครับเนาะอากาศมันหนาวไปไสก็ไปยากครับผม
มันจะติดหนาวแล้ว
ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆท่านนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งอำเภอบันดุงนะครับจังหวัดอุดรนะครับทั้งคุณนะครับ ทั้งนครพนม ทั้งอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษนะครับวันที่29เจอกันนะครับเด้ออยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับผม ก็มีเทิงช่วงเช้านะครับ ถวายมุ่นพระคุณเจ้าแม่นบ่
เนี่ย
ครับมาใส่บาตรมาใส่บาตรร่วมกันครับอยู่ ศาลแม่ฮันนี่เลยครับเด้อสิ
ครับทำพิธีถวาย
ครับทำพิธีถวายนะครับเลื่อนไทย
ครับ
ให้ เจ้าแม่ฮันนี่หรือว่าแม่ฮันนี่ศรีสารครับผมเพราะว่าแม่ครูเพิ่นตั้งจิตอธิษฐานไว้ครับเพิ่นมีโชคมีมานเนาะครับเพิ่น
ครับ
สมมาตรปรารถนาเนาะครับ
ครับ
ว่าเพิ่นอธิษฐานว่าลอตเตอรี่ใบเดียวเด้เสียทองออก
ครับ
บัดนี้เพิ่นได้2ใบบัดนี้
ครับได้สองใบ
ได้คู่หนึงเนาะครับเนาะนั่นแหละครับเพิ่นก็เลย
ครับได้คู่หนึ่ง
ถวายแก้บนเทิงหมอลำนี่เป็นนักร้องดังดัง4ท่านพุ่นเด้
ดังสี่ท่านครับ
ครับแม่ครูหอมหวน
แม่ครูหอมหวน
อาจารย์สมจิต
ครับ
อาจารย์สาธิต
อาจารย์รุ่งโรจน์
อาจารย์รุ่นโลดนะครับเนาะพอกันนะครับเด้อ
ชมฟรี
ชมฟรีครับชมฟรีเลยครับแล้วก็ได้มาใส่บาตรอันนั้นร่วมกันเพราะแม่ครูเพิ่นจัดพิธีใหญ่อยู่
วันที่29
วันที่29นะครับโอ้พอดีเพิ่นว่า92 92แล้วแม่มาแต่ไส เนาะครับ
พินิจพิจารณา
ครับ พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
แม่น ครับเสียทั้งว่ากู้ให้เพิ่นต้องวด
ครับ
หลังจากเพิ่นถวายต้นผ้าป่าแล้วเนาะครับ
ครับ
ตัวใดได้ยิ้มก็นำเสนอคือเก่าหั่นล่ะ ครับทำได้เฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเพื่อฮอดมือมามันสิบ่ทันเนาะเสียทั้งงอกเนาะ
โอ้ค่อยๆค่ะ
ครับมันจะบ่ทัน
ครับ พุ่น เป็นคู่เป็นคู่อยู่ นี่อันนี้ก็คู่อุดรกับร้อยเอ็ด อันนี้คู่
อุดรกับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เปอร์
เสียทั้งห้องนี่อยู่บุรีรัมย์บ่
ครับบุรีรัมย์ครับ
ครับแต่ก่อนๆนี่ไอ้เก้ขอบคุณก็แม่นอยู่ทั้งบุรีรัมย์บ่ทั้งใด
บ่
อยู่สุรินทร์
อัน
สุรินทร์
บ้าน
ครับ
เก่า
บ้านเก่าเพิ่น
บ้านเก่าอยู่สุรินทร์
ครับเพิ่นย่างมาแต่พุ่นล่ะพ่อแม่ย่างมาว่าซั่นว่า
ย่างจากสุรินทร์ฮอดอุดร
มีพี่น้องจักคนก็อันของเขาแม่
13 คนจ้า
13 คน แต่ว่าบ้านไอ้โนนสว่างสว่างนั่นมีแต่พี่น้องเสียทงออกเบิดบ้านเลย
แม่นครับเบิดบ้าน
ครับ <laughs> ครับเพิ่นมาแตกเงาแตกกออยู่หั่นครับ <laughs> มีแต่พี่น้องกัน <laughs> ครับเป็นบ้านใหญ่
ไทสุรินทร์อพยพมา
ครับ
สุรินทร์สุรินทร์
หาพาลูกเต้ามาหาความเจริญเนาะ
ครับ
ครับ บัดนี้ไอ้มงคลชัยสวรรค์เฮ็ดได้ยังไงออกไอเดียได้ยังไงท่านว่าครับคุณพี่มงคลชัยครับไอ้พี่ไอ้มงคลเดชถือลายไปไหนก่อนพี่มงคลชัย
ไอ้คือ50 โต
50,000
บ่
โอ
บ่ตัวเพิ่นว่าได้ลอตเตอรี่
้
ลอตเตอรี่50 ใบ
เออแม่นล่ะคือ50 ใบ
ครับได้50,000เนาะเอาดีใจครับดีใจนำดีใจโอ้คิดนำอยู่เด้ครับให้ได้โชคได้มานำกัน
ได้ 25ใบลอตเตอรี่ 25ใบ
ครับสายบุญเนาะครับตะกี้ก็มาลองงองลองงองแหละก็ยากในการงานเนาะ
ครับ
ครับก็บ่ได้มามีโอกาสพออยู่พอกินแล้วมีว่างยามใดค่อยมา ครับผมมายามใดก็บ่สายดอกสร้างบุญ
ตอนนี้
ผู้อยู่ก็สิเฮ็ดท่า
ครับ
คือเสียถั่วงอกผู้ใดถ้ากินถั่วงอกอยู่กรุงเทพก็ท่าอยู่หั่นละ
ครับหาก่อน
ครับบ่ได้กินง่ายดอก
บ่ได้กินง่าย
ปลาแดกแซ่บๆปลาแดกนงๆก็บ่ได้กินง่ายดอก
บ่ได้กินง่าย
แต่ว่าครับ
เอาก่อน
FC เนาะครับมีมื้อวันที่29นะครับเด้อ FC ท่านใดจะเอาน้ำปลาร้าของแม่ครูครับก็มาเอาอย่างไรเลย
ครับถั่วงอกจัดไปเป็นห่วง
ครับเพราะว่าสิแก่ไปเต็มคันรถเลยครับผมเพราะว่าน้ำปลาร้าเพราะว่าแก้วบอง
ครับ
แล้วก็ น้ำปลาร้ามีสูตรส้มตำ
สูตรออมแกง
แล้วก็สูตรแกงอ่อม
ครับ
แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับสิจัดไปเต็มเพราะว่าไปสุดก่อนมาพ่อ FC นะครับ วันที่29ครับมารอรับที่นั่นเลยนะครับ ครับผมราคากันเองลูกหลานของปู่นะครับเนาะเสื้อขวดนึงก็กินได้คุ้มเด้ครับได้กันผู้ตำดูเบิดมื้อก็สิได้อยู่เป็นอาทิตย์อยู่ครับเพราะว่ามันขวดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ คันพูดตำแซ่บตำนัวมือเดียวเบิด่
แม นกันผู้ตำแซ่บตำนัวย่านแต่โอ้ยระวังยากอีกน้ำปลาร้าก็ได้
ครับ
เอาไปวางไว้น้ำคั่วน้ำหยังก็บ่ได้
ครับ
เพิ่นเห็นแซ่บแล้วเพิ่นมาลอยเอาแหม
ร้อยเอาครับ
ครับลอยเอาไปตำนะครับมันแซ่บเนาะครับเนาะ
แซ่บ ตำสวดตำมั่วตำถั่วตำแตงอ่อมแกงแซ่บนัว
ครับถั่วงอกตำบักหุ่งบ่เป็นก็ยังตำแซ่บ
ครับตำแซ่บ
ซุมื้อเพิ่นได้ย่องเมียเพิ่นว่าไอ้เมียมันตำบักหุ่งแซ่บบ่แซ่บจังไดครับใส่น้ำปลาร้าแม่ครูนี่ใส่แล้วบ่ต้องใส่น้ำปลามันสิพอดีเลยครับรสชาติสิพอดีเข้มข้นครับผม
ครับ แซ่บโพดแซ่บโพ
ครับวันที่29ครับรอรับเอาอยู่ศาลแม่ฮันนี่เลยผู้ใดต้องการเอาไปบริโภคหรือว่าไปขายครับเสียไปขายก็คือเอารถมาใส่เอาเลย
ครับ ครับรถมาใส่เอา
ครับมาแก้เลยเพราะว่าเสียทองงอกคนนี้แก้ไปเต็มคันรถเลย
ขวดละ 35 บาท3 ขวด 100
3 ขวด 100ครับแพ็คเท่าใด
แพ็คละเท่าไหร่แพ็คละ12 ขวดครับ
4 แพ็คละ400ครับแพ็คละ400นะครับเนาะ
ถูกต้อง
ครับผม แพ็คหนึ่งจะขวด
12ครับ
12นะครับราคาน้ำปลาร้าราคาปลาร้าแก้วบองก็คือกันเด้อครับเด้อ
1 โหล ครับ
ครับผม FC อยู่ทั้ง ไอ้หน้ากลางยิ้มก็บ่ได้ไปยักเทียเพิ่นก็สั่งอยู่บ่เช้านะครับเนาะบ่เขาเดินมาค่ายากบ่ได้ไปข้างหน้ากลางเนาะครับอ้าวพูดแล้วครับยามใดว่างๆไปยามใดสิแกล้งดอกนะครับ ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์ตัวเลขที่แม่ครูหยิบต่องวดเนาะครับเนาะก็คือ701719แล้วก็16นะครับไปหยิบไปได้ครับเด้อครับ สำหรับปู่ให้เสียถั่วงอกมื้อนี้หลังจากถวายต้นผ้าป่าแล้วไอ้ทิดจอยถวายต้นผ้าป่าแล้วปู่ให้ตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิ้มสินำเสนออีกมื้อหลังเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้แอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับขอสวัสดีครับสวัสดี FC นะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ